ท่านซูการ์โน มะทาครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมซูการ์โน มะทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลา เขตสองพรรคประชาชาติ ผมและคณะนะครับ อันประกอบด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง นายกูเฮงเยาวฮัสซันนายกมลศักดิ์ลิวะเมาะนายอดุลอาจีสามแมงและนายสมมุติเบญจลักษ์ นะครับต้องขอบคุณ ท่านคณะกรรมาธิการนะครับเนื่องจากในการแปรยตินั้น ผมและคณะ ของพรรคประชาชาติมีความเห็นว่า มาตราสาม ของร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงนั้น เราเห็นควรที่จะ ตัดมาตรานี้ออกไปทั้ง ทั้งมาตรานะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมจะอภิปราย เพื่อสนับสนุนว่าเหตุผลที่ จำเป็นจะต้องตัดมาตรานี้เนื่องจากว่า หลังจากที่เรามีการประกาศ เรื่องของพรบกัญชานะครับก็ได้มีพี่น้องประชาชน นิสิตนักศึกษา แพทย์พยาบาลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้นำศาสนาหรือโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนั้น ได้มายื่น หนังสือข้อร้องเรียนด้วยความห่วงใยเนื่องจาก การที่เรา <coughs> พิจารณาร่างกฎหมายนี้ล่าช้า ก็เกิดเป็นสุญญากาศทางการทางกฎหมายขึ้นมา ทำให้การบังคับใช้กฎหมาย ในเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเฉพาะเรื่องกัญชานั้นเป็นที่ ปรากฏชัดในสังคมว่ามีปัญหาทุกหย่อมหญ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การนำประกาศของกระทรวงสาธารณสุขมา เป็นการบังคับใช้ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการปราบปรามสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือยาเสพติดนั้นค่อนข้างจะทำยากลำบากเพราะว่า มีความเข้าใจที่ว่า หลายๆคนคิดว่ากัญชานั้นออกจากยาเสพติดแล้ว ผม ในฐานะ ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณ ท่านกรรมาธิการเสียงข้างน้อยท่านพันศิรินะครับที่ได้นำ ความกระจ่างให้กับพวกเราได้เข้าใจว่าการที่เหตุผลที่เราตัดมาตรานี้ออกไปนั้นเพราะว่า เรายังมีความกังวล เรื่องของ ผลกระทบที่จะไปเกิดกับลูกหลานของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันมีสุญญากาศของข้อกฎหมายแล้ว เรายังไม่ไม่ทราบว่าการพิจารณาร่างกฎหมาย ของพรบกัญชาและกัญชง ฉบับนี้ซึ่งเดิมมีแค่สี่สิบมาตรา จะพิจารณาให้แล้วเสร็จทั้งเก้าสิบห้ามาตราได้ทันและมีการประกาศใช้หรือไม่นั้นนี่คือข้อห่วงใยที่ตัวแทนของผู้นำศาสนาครูสอน โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามซึ่งได้รับผลกระทบจากการแก้ไขกฎหมาย ของสภาแห่งนี้ก็อยากฝาก ท่านประธานถึงท่านประธานกรรมาธิการว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังเห็นควรว่า กัญชายังเป็นยาเสพติดแม้ว่าในการอธิบายที่ผ่านมา ของท่านประธานฟังแล้วก็ค่อนข้างจะ ทำให้พี่น้องประชาชนสับสนผมคิดว่า วันนี้สภาแห่งนี้และเพื่อนสมาชิกแห่งนี้ควรจะอภิปรายเพื่อแสดงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่ากัญชานั้นเป็น พืช ยาเสพติดที่ให้โทษและยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพแม้ว่าบางท่านที่เป็นกรรมาธิการแต่พยายาม โฆษณาชวนเชื่อ ว่า กัญชา ที่ท่านได้ใช้ในการรักษานั้นใช้ได้ผลแต่แต่พี่น้อง ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นต้องเข้าใจด้วยครับว่า กัญชาเป็นสิ่งต้องห้ามทางหลักการศาสนาฉะนั้นการที่มาอภิปรายเพื่อสนับสนุนว่า เพื่อใช้การแพทย์ ได้นั้นผมอยากเรียนผ่านท่านประธานถึงประธานกรรมาธิการว่า ในหลักการ ของทางศาสนาอิสลามนั้น ค่อนข้างจะชัดเจนว่า หาก สิ่งจำเป็น ว่าเราจะต้องรักษา ด้วยอาการป่วยของเราจากพืชที่เกี่ยวข้องกับกัญชานั้นถ้ามันมันมียาอื่น ที่ใช้แทนได้ก็ไม่สามารถที่จะใช้กัญชามาเป็นยาในการ รักษาได้นะครับอันนี้ก็อยากเรียนผ่านท่านประธานถึงท่านประธานกรรมาธิการว่าต้องขอบคุณนะครับอย่างน้อยๆแม้ว่าเราเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อย แล้วในที่สุด สภาแห่งนี้โดยกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ได้ตัดมาตราสาม ทั้งมาตราออกตามที่เราได้แสดงเจตนาเจตนารมณ์เพื่อสะท้อนถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขามีความห่วงใยเรื่องของกัญชาเสรีเป็นอย่างมากนะครับก็ต้อง เรียนผ่านท่านประธานถึงประธานกรรมาธิการเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ